บางครั้งเมื่อเราทำงานกับ PowerPoint ที่หน้าจอเนี่ยนะฮะหน้าจอสไลด์เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าหน้าจอมันเล็กไปหรือว่ามันใหญ่เกินไปนะครับเราอยากจะไปย่อหรืออยากจะขยายเขาเพื่อปรับให้เหมาะสมกับการทำงานของเราได้นะฮะนั่นก็คือ เราเราสามารถใช้คำสั่ง zoom จากเมนู view นะฮะเลือกที่ view เสร็จแล้วเลือกที่ zoom นะครับเมื่อ zoom เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะจะมี dialog box ปรากฏขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยเขาจะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะว่าต้องการซูมกี่เปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือครึ่งหนึ่งของสไลด์นะฮะปกติคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าต้องการจะซูมให้ขยายหน้าจอ PowerPoint ให้ใหญ่เข้าไปอีกนะฮะท่านก็อาจจะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปนะครับ เมื่อท่านเลือกได้ท่านก็คลิกโอเคออกไปนะครับตรงนี้ทำความเข้าใจนิดหนึ่งการซูมนี่ไม่ได้หมายความว่าไปจริงๆแล้วเราไม่ได้ไปขยายพื้นที่การทำงานหรือไปปรับหน้าสไลด์นะฮะเพียงแต่ว่าเราขยาย เพื่อให้เห็นภาพเล็กหรือใหญ่ขึ้นเท่านั้นเองเหมือนกับการใช้แว่นขยายส่องดูการทำงานของเรานะฮะซึ่งจะไม่มีผลจริงอะไรกับ ตัวตัวที่เป็นสไลด์นะครับ